สวัสดีค่ะวาวานะคะ วันนี้นะคะวาวาเนี่ยวาวาพาเพื่อนมาเล่นบ้านนะคะ แต่ว่าเพื่อนวาวาเนี่ยกลับบ้านไปแล้ว เพื่อนวาวาเนี่ยกลับตั้งแต่ 11:40 แล้วนะ วาวาเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรเล่นเลย เพราะว่าต้องแบบเล่นคอมแบบเหงาเหงาฟังเพลงอะไรสักอย่างนี่แหละจะไม่ได้แล้วนะ มันตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ว่าเพื่อนที่เราชวนมา ชื่อว่าเชียนเชียนเราอัดคลิปไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิป แต่ยังไม่ได้ลงใน YouTube เพราะว่า เดี๋ยวเขารู้ว่าวาวาลงคลิป เพราะว่าบอกเขาแล้วว่าไม่ได้ลงคลิปนะ แต่ว่าเราจะลง แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราจะลงคลิป เพราะว่า โทรศัพท์เขาอะคือโทรศัพท์จีน ในห้อง โทรศัพท์เขาอะคือโทรศัพท์ของจีน แต่ว่าเราจะลงคลิปนะ แต่เขาอะไม่น่ารู้หรอกว่าเราอะลงคลิปหรือเปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะลงคลิปนะ แต่ว่าเราต้องใช้คลิปใน iPad นะคะ เพราะว่าวาวาใช้ iPad ลงในคลิปนะคะ แต่ว่าเพื่อนวาวาเนี่ยก็แบบ เพื่อนวาวาเนี่ยเขาบอกว่า